น้องๆหนูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้พี่ได้มาทำตามคำขอนะครับคนดูนะครับที่บอกว่าให้พี่หาการตั้งค่าของ 2002 FF นะครับ พี่ได้ไปหามาให้ทุกคนแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่มีการเสียเวลาแล้วก็เข้าไปที่ฟันเฟือนด้านบนเลยนะครับ เราก็มาแล้วเราก็ไปที่การตอบสนองนะครับ ปรับตามพี่เลยนะทุกคน อันนี้90 90อันนี้ก็90นะทุกคน90 90อันนี้ก็ปรับ100นะ100 อันนี้ก็ปรับเป็น10นะทุกคน10อันนี้ก็100อันนี้100ครับ อันนี้ของ2002นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ต่อไป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับก็ พี่พยายามทำให้ดีกว่านี้นะครับทุกคน ก็ขอคนละติดตามนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจพี่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็โอเค ครับ
Time to slice and dice.
บ๊ายบายครับทุกคน